สวัสดีค่ะ ท่าโบกธงในวันนี้ก็คือท่า X คว่ำนะคะ ท่าก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือการคว่ำมือนะคะ เป็นรูปตัว X แบบนี้นะคะ เรามาดูที่มือเปล่าก่อนนะคะ เรายืนให้ปลายเท้าห่างกันเล็กน้อยนะคะ มืออยู่ข้างลำตัวนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ อันดับแรกเราจะฝึกท่าเบื้องต้นก่อนนะคะ ทำให้คล่องทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะคะ ดึงแขนขวาไปข้างหลังนะคะ หมุนขึ้นนะคะ และคว่ำแขนไปทางด้านซ้ายนะคะ ทางด้านข้างลำตัวด้านซ้าย หลังจากนั้นหมุนขึ้น และหงายแขนลงทางด้านขวาเหมือนเดิม อีกครั้งนะคะ ดึงแขนขวาทางด้านหลัง หมุนขึ้น คว่ำแขนไปทางด้านซ้าย หมุนขึ้น หงายแขนลงไปทางด้านขวา ด้านซ้ายบ้างนะคะ ดึงแขนไปด้านหลัง หมุนขึ้น คว่ำแขนไปทางด้านขวา หงายขึ้น ทิ้งแขนลงทางด้านซ้ายนะคะ อีกครั้งค่ะ ขวา ซ้าย ดูด้านข้างนะคะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ทีนี้เราจะคว่ำแขนเป็นตัว X นะคะ ขวา คว่ำ ซ้าย คว่ำ ขวา หงาย ซ้าย หงาย ขวา คว่ำ ซ้าย คว่ำ ขวา หงาย ซ้าย หงาย ทำต่อเนื่องนะคะ ให้นึกถึงการว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์นะคะ ทีนี้เราจะลองใช้ธงค่ะ ดึงแขนขวาไปด้านหลัง คว่ำลงด้านซ้าย หงายออกนะคะ เทคนิคของการโบกท่านี้คือต้องยืดแขนออกไปให้สุดนะคะ อย่าหนีบแขนไว้กับตัวนะคะ เพื่อให้วงของการหมุนแขนของเรานั้นกว้างขึ้นนะคะ ตอนเริ่มฝึกไม่ต้องทำเร็วนะคะ ทำช้าๆ ให้เราจับจังหวะ แขนได้นะคะ ท่านี้ใช้โบกได้กับธงทุกประเภทนะคะ